สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ Heat Engine นะครับที่ได้บอกกันไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็จะคุยสั้นๆนะครับ มาดูกันว่า step ของ Heat Engine เนี่ยหลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นมันเป็นแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ reference นะครับ จากหนังสือของเซนเกลเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็สุดยอดนะครับ ใครเก็บตังอะไรไว้นะครับ ก็ไปซื้อมาอ่านได้นะครับ โอเคเป็น textbook เนาะนะครับ ผมเอารูปนี้มาจากเซนเกลนะครับ อธิบายง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือในรูปของซ้ายมือเนี่ยเขาทำการทดลองอย่างนี้ครับ ก็คือเอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อาจจะเนี่ยผมคิดว่าอาจใส่เข้าไปในแท้งสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เอาน้ำใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ตัวใบพัดหรือว่ากังหันที่หมุนได้เนี่ยครับ แล้วก็ใส่งานเข้าไปในกังหันตัวนี้นะครับ กังหันก็ปั่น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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำเนี่ยเกิดความร้อนขึ้นมานะครับ พอน้ำเกิดความร้อนขึ้นมา มันก็แปลความหมายได้ว่า เราใส่พลังงานกลเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะ transfer หรือว่าเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้นะครับ แต่ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ลองเปลี่ยนสินะครับ condition เดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือใส่น้ำเข้ามาในแท้งนะครับ ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือว่าเราเนี่ยลองกลับกันนะครับ ก็จะใส่ความร้อนเข้าไปดูซิมันจะได้งานออกมาไหมนะครับ ในการในความหมายที่ว่างานออกมาไหมก็คือไอ้กังหันตัวเนี้ยหมุนหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเรามัน make sense เนาะนะครับ ผมคุยให้ฟังอย่างนี้แล้วกันว่า เออ เราทำน้ำให้มันร้อนขึ้นเนี่ยกังหันมันจะหมุนได้ยังไงวะนะครับ จริงไหมเนาะนะครับ พอเรามาแปลความหมายตรงนี้นะครับ มันก็สรุปได้ว่าความร้อนเนี่ย พลังงานความร้อนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ transfer หรือว่าแปลงกลายไปเป็นงานได้ตรงๆนะครับเนาะมันมี step ของมันอยู่นะครับในการแปลง เราไม่สามารถที่จะใส่ความร้อนปุ๊บมันได้งานออกมาเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ step ของมันนะครับ มันมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับ ของเรื่องของอ่า heat engine นะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือ มีแหล่งความร้อนนะครับอ่าแหล่งความร้อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือเชื้อเพลิง อ่ายกตัวอย่างเชื้อเพลิงนะครับ ยกตัวอย่างเชื้อเพลิง มีแหล่งความร้อนก่อนนะครับ ที่มีอุณหภูมิเนี่ยสูงมากนะครับ นี่คือ step ที่หนึ่งนะ step ถัดมานะครับ ความร้อนบางส่วนเนี่ย ก็คือความร้อนจาก step ที่หนึ่งเนี่ย ความร้อนจากเชื้อเพลิง แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ต้องย้ำว่าบางส่วนนะ ผมใช้คำว่า part แล้วกันนะครับ part ที่แปลว่าส่วนนะครับ ความร้อนบางส่วนเนี่ย แปลงกลายเป็นกลายไปเป็นงานได้นะครับ อ้าว เอ้ยทำไมเมื่อกี้บอกว่า เอาน้ำร้อนเนี่ย มันไม่เห็นกลายเป็นงานได้เลยนะครับอาจใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวรอดู step ถัดไปของมันก่อนนะครับ อันนี้แค่อย่าง step ที่สอง step ที่สามนะครับ ความร้อนส่วนที่เหลือนะครับ ความร้อนส่วนที่เหลือในอ่ะความร้อนส่วนที่เหลือใน step ที่สองเนี่ย ก็คือคายออกนะครับ แล้วก็ step สุดท้ายนะครับ ก็คือทำงานนะครับเป็น cycle หรือวัฏจักรนะครับ Heat Engine ต้องทำงานตาม สี่ step นี้เท่านั้นนะครับ มันเรียง step อย่างนี้เนาะะทุกคนก็ได้รู้นะครับว่า Heat Engine เนี่ยมี step การทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาตรงนี้มาเขียนเป็นแผนภูมิให้ดูนะครับ แล้วก็เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ Kelvin Planck Statement นะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วผมจะสมดุลพลังงานให้ดูด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ